สวัสดีครับ ผมเบิ้ล ปทุมราช อาร์สยามนะครับ วันนี้ผมก็มีศิลปินนะครับ อีกท่านหนึ่งมาแนะนำแฟนเพลงนะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสามารถครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ นักร้อง เสียงมีเสน่ห์จากเมืองยโสธร ดาวบ้านดอนเส้นเล็กอาร์สยามครับ
สวัสดีครับ ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอาย
โอ้หางเสียงสุดยอด
อายบ่เคยสิทำร้ายมัน อายนี้แค่เพียงเจียมตัวก็ทนหัวที่มาผัวพันโปรดอย่ามาทิ่มความฝันที่อายเลยนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ พอเป็นท่อนฮุกเลยได้ไหมครับ
บอกเคย
ท่อนฮุกเลย
ได้ครับผม
เอา
สำหรับอายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้า จริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อายนั้น มี
เออว่ะ
อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี อยากให้หูว่าที่เฮ็ดแบบนี้
ทำไงนะ
อายมีเหตุผล
โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับนะครับพ่อดาวบ้านดอนเส้นเล็กอาร์สยามนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับพ่อดาวด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้พวกเราก็อัดวิดีโอเล่นๆนะครับ แต่ ต้องยกเครดิตให้พี่แบงค์เส้นเล็กนะครับกับบทเพลงอ้ายมีเหตุผลในเวอร์ชั่นพ่อดาวนะครับคลิปหน้าเจอกับพวกเราใหม่ครับผม